พี่เขามาดีเขาแก้เกมมาดีครับ
อืมเราเราก็เดินตลอดนะ
เขาเก็บตีนซ้ายไง แต่พี่เขามาไม่เดินด้วยครับมาชิงจังหวะเก็บตีนซ้ายอย่างเดียว
อ๋อ
พี่เขามาดี
อึดอัดไหมครับห้ายกที่ผ่านมาเนี่ย
อึดอัดครับเพราะพี่เขาเก็บตีนซ้ายอย่างเดียว
อึดอัดเลยเนาะ ดูเหมือนว่าแรงก็ยังเหลืออยู่นะ
เหลืออยู่ครับ
เนาะอ่า
เป็นไงวันนี้เขาเขาเร็วกว่าหรือว่าไง
เขาเร็วกว่าครับแล้วก็เขาเราเก็บตีนซ้ายอย่างเดียวได้
อ๋อ
พี่เขาแก้เกมมาดีครับ
กลายเป็นว่า กลายเป็นว่าเขาไม่เดินด้วย
ใช่ครับเขาพี่เขาแก้เกมมาดีเลย
สถิติเท่ากันแล้วครับแบบนี้ อยากจะแย่งแชมป์คืนไหมอ่ะ
เดี๋ยวมา ถ้ามีโอกาสก็ขอทำฟอร์มขึ้นมาอีก
อืมสักไฟต์สองไฟต์อะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ
อืมวันนี้อยากจะขอโทษใครอยากจะขอบคุณไหมครับใครครับพี่กับน้อง
ขอทำ ก็ ฝากขอโทษขอโทษ
ครับวันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับผม เสียใจนะเจอกันไปกี่ครั้งแล้วครับผม
สามครั้งครับ
เราแพ้สองชนะหนึ่ง
แพ้สองชนะหนึ่ง
อืม
แต่พลาดช่วงไหนอ่ะ
ครับ
พลาดช่วงไหน
พอยกสามครับแพ้
ไปโดนอะไร
ออกแพ้ยกสามครับ แล้วก็เดิน จังหวะแพ้ครับ
อ่าไปเลยไป
พี่เขามาเก็บตีนซ้ายอย่างเดียวครับพอสร้างจังหวะปุ๊บพี่เขาก็เตะทำลายจังหวะก่อน
วันนี้เขามาตั้งรับด้วยนะ
ใช่ครับพี่เขาแก้เกมมาดีเลยต่อยออกต่อยยาก
ใช่ ตอนที่น้องชนะน้องเขาเดินเข้าหาน้องก็สวนมวยเร็วนะ
ครับ
อันนี้เขาแก้เกมมาดี
จะมีภาคที่สี่ไหม
ก็ขอทำฟอร์มขึ้นมาครับ
อีกอีกกี่ไฟต์ครับ
ประมาณไฟต์สองไฟต์เนี่ย
ไฟต์สองไฟต์
ผมเรียนอายุเท่าไหร่ปี
ยี่สิบสองปีนี้ครับ
โอ้ยาวนานครับได้เจอกันอีกเจ้าคุณมา
ครับ
โอ้วันนี้ผมได้เออเกมครับสมิงเดชคลิกหรือสอบคลิกเลย
ไม่คิดนะว่าจะจะเราจะเร็วกว่าเขาวันนี้เพราะว่าเขา
ใช่ไหม
อืม
มวยซ้ายเร็วอยู่แล้ว
เออเออ
อืม
โอ้โหนี่วันนี้ก็เหมือนกับทุกอย่างมันลงตัวหมดเลยนะ
พอใจผลงานไหมครับ
เออ
พอใจมากครับ
มีมีจุดไหนต้องกลับไปแก้ไขไหม
ก็มีครับมีจุดบกพร่องก็มีมีอยู่
อ่ะตรงไหนตรงไหนตรงไหน
อืม
ก็บางทีก็เพราะว่า
ถอยมากไปหรือเปล่าหรือไง
เราเพิ่งกาดซ้ายไฟแรกแล้วก็
อ๋อเปลี่ยนการเปลี่ยนการเปลี่ยนการ
ยังไม่ค่อยทำชำนาญใช่ครับเปลี่ยนการ์ดด้วยไฟนี้
เออคมปฏักเส้นนี้เป็นเส้นเส้นที่เท่าไหร่เนี่ยแชมป์จำได้ไหม
สองครับสอง
เส้นแรก
เส้นแรกมวยรอบ
เส้นแรกของมวยรอบใช่ครับ
อ่าอ่า
อ่าเส้นนี้คือเส้นที่สองนะเราเอาแชมป์ไปฝากใครบ้างอ่ะ
ก็อันดับแรกเลยคือก็ก็ลูกลูกพี่เล็กจากการสั่งว่าให้
อ่า
ให้กู้เสียงแกกลับมาให้ได้ได้แชมป์ไปกว่าแกก็วันนี้ก็
อ่า อ้าววันนี้กู้ สำเร็จแล้วนะ
จำเร็จแล้วครับ
อ่า
เอาแชมป์ไปกว่าลูกพี่ได้นะครับ แล้วก็อาจารย์แล้วก็พี่เปิ้ลแล้วก็พี่เพชร
อืม
อาจารย์สุรัตน์
อาจารย์ดุรัตน์ช่วยซ้อมแล้วก็พี่เปิ้ลดูแลพี่เล็กเลยเทรนเนอร์
อ่า
อืม
ขอบคุณมากครับ
ฝากบอก FC เราหน่อยครับ
ก็ขอบคุณ FC ครับที่ช่วยเชียร์วันนี้ช่วยมาเชียร์แล้วก็วันนี้ก็ชนะเอาแชมป์ได้
อาชีพเท่าไหร่เนี่ยไฟนี้
ก็จากลูกพี่เซนหนึ่งแต่ว่ากับคนอื่น
แสนหนึ่งจากแสนเล็กนะอ่าอ่าอ่า
คนอื่นยังไม่รู้ครับ
อื มได้แชมป์เส้นนี้แล้วเป้าหมายของเราต่อไปครับ
ก็ต่อยวันที่สองต่อยกับกล้องตัวนี้ที่ที่สงขลา
เอ้า
รายการขึ้นไปแล้ว
อืม
ครั้งที่เท่าไหร่ฮะ
นะครับ
ครั้งที่เท่าไหร่
ครั้งที่สามก็ก็กล้องตอนนี้
สองครั้งแรกสองครั้งแรกเป็นไงบ้าง
ก็ครั้งแรกแพ้ก็ก็ครั้งล่าสุดที่ก่อนมาต่อยเนี่ยชนะที่ที่พะเยา
อ๋อก็ผัดแพ้มาชนะใช่ไหมครั้ง
อืม
นี่
ที่สามที่ไหนที่ไหน
ที่สงขลารายการใหญ่ของวันเกิด
สงขลาเอ้าฝากถึงก้องธรณีหน่อยเขาก็
สุพิษนะครับ ก็ฝากถึงน้องตอนนี้ครับ
อ่า
ก็เตรียมตัวมาดีครับ ก็สู้กันเวทีครับเพื่อเจครับ
เอาละครับผม เอ้าขอบคุณมากครับอ่านะฮะ
ครับยินดีกับแชมป์นี่ครับ
นี่นะฮะ
โอ้ย
แชมป์ป้ายแดงเลยนะครับ ผมเนี่ยฮะยินดีด้วยนะครับผม